โอ้เสียงลั่นเลยอะเป๊ะๆเลยอะ เสียงลั่นเลยอะ ยังไงก็ขึ้นไม่อยู่หรอก สูตรนี้ใช้ได้ผล ยังไงก็ขึ้น นี่โค้งขึ้นแล้ว โค้งขึ้นแล้วสองฝั่งปล่อยโซ่น่าจะตรงพอดีแหละ ดัดเป็นจุดเป็นจุดเลย เสียงเหล็กลั่นเป๊ะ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 เลย <laughs> มาอยู่ยังไงก็ขึ้น สิบสองมิล อัดขึ้นเลยแหละไม่อยู่หรอก นี่ครับ แหงนขึ้นแล้วนะตอนแรกโค้งจัดเลยอันนี้ดัดแหงนขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ปล่อยโซ่ดูน่าจะใช้ได้